เพลงเหี้ย
เย็ดกัน
เพลงเหี้ย
เขาคงสลัวสลัว
ลูกโซต้องร้องไห้
เฮ้ยอะ
เนี่ยน้ำตา
เย็ด เย็ดแล้วร้องเย็ดแล้วร้องอย่างเดียว โอ้ยพี่ใหญ่ขอโทษที
พี่ใจไหน เออ เออเออเออ มันก็พังจนเสียง เดี๋ยวไม่คอยไม่ทันเว้ย
โอ้โหชีวิตฉันวุ่นวาย
โอ้ยมันรุมเร้าเศร้าใจจริงๆ แฟนทิ้งร้องไห้ฟูมฟายเงินไม่พอ
ไม่พอใช้หมุนเงินไม่ได้คิดนานเลิกคิดสิ่งไหนนิดเดียว
ก็เพียงแค่ห้าเฮ้
ก็เพียงแค่ ไม่ทำให้สนใจ ยังเกินคนไปช่วยอะไร
อันนั้นไม่ดีอันโน้นไม่ดีเอ้าเฮ้
นั่นไม่ได้ อ้าว
ทั้งตัวและหัวใจเอ้โอ้ทำไมคนเดียวก็เจอเรื่องร้ายแรงจะเครียดทำไมแค่ยิ้มเข้าไว้
อ้าวอ้าว
ก็ฟังดีๆแต่คนเคยหมดแต่ที่มีเงินเป็นกองตอนนี้อะไรที่ผ่อนได้ก็เอาหมดเอาล่ะแต่จะทำจะขอนี่ไม่พอบอกใช้ชีวิตจะขอเพียงไม่ใช่ขอเพียงวันไหนได้คิดกังวลกังวายกังวลใจอยากรู้มันสบายใจแค่ไปแดนเอาละฟอดูช้าก็มาความเครียดไปโยนของบอกสิบาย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 กูดบาย
จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดาโอ้ยฉันเดินมา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดาโอ้ย จ้าจ้า ว่าจ้าจ้า จ้า จะสบาย
โจ โจโจโจ เอาหมดแก้วอ่ะตะเกีย
อ่า
หมดแก้วอ่ะตะเกียอ๋องเฮ้ยอ๋องเฮ้ยอ๋องอ๋องเฮ้ย
จบ
ตูตะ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 
อ๋องอ๋อง ตูด เฮ้ยอ๋องตูดนะตูดนะโอ้โห ไอ้ยาไอ้ยา
เรามันก็เป็นสอง
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาไอ้
สองปีว่ะ
เอ้ยกะเรียอ่ะ
ยา ไอ้ยา
โอเคเว้ย
โอ้ยโย
ดูตัวยังไม่โผล่บน่ก่อฟ้ามีเวลาให้เราได้มากมาย
โย โยโยเย เวลาให้เฮ้เฮ้เฮ้ยยะยะยะ
บายชีวิตเราไม่ลง ตายแล้วเสียไปแต่ยังตายก็น่าลองลองกันมากันมาเกิน ไปแล้วที่แค่ใครสุดท้ายแล้ว เกิดมาแสวงหาสู้และดิ้นรน โอ้ชีวิตมีอะไรหรอกเยอะ ที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความ อยู่ที่ใครสารมันให้อยู่มือ พอลงมาเดียว เดียว ไปกันที่แน่ใกล้สุดสายตา ชีวิตที่เกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไร
เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน
แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความ อยู่ที่ใครสารมันให้อยู่
มือ
ผมอยากเห็นคนไทยบินได้
มันโผล่ขอบฝายังไงวะ กูตามมันไม่ทันเลยไอ้บ้า
จะบ้าหรือเปล่า
คนไทยจะบินด้วยควายครับผม
เฮ้ยคุณบิน
ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย
แล้วขาวไหม
อ้าวไอ้เจี๊ยบ
ทีเดียว
ไอ้น้อง ทีนี้พี่จะต้องมึงนะ ตบตบตบ
ตอนนี้ ตอนนี้ครับเวลาประมาณ ตีสองหนึ่งนาทีนะครับก็คือ ยังคึกคืนอยู่นะครับ แต่ว่าบิ๊กเมาแล้วนะครับบิ๊กเมาแล้ว
น้องอายุสาม สามสิบก็ไม่อยากโต เอาเด็กตึ้งตึ้ง นี่นี่นี่ เด็กก็ว่าจะเดิน ตา ตาตา ตาแก่โอ้ย อายุมา สามสิบยังแก่ แล้วจะเจอหน้าเด็ก ยังแต่งตึ้งตึ้งกันต้อง นำมาต่อ โน้ไม่แค่สามสิบ เป็นราชา
ราชาโลหะ ไม่มีไม่ ไม่มีใจ นะจะมาสู้นะ
เอาทีเดียว
น้อง เดี๋ยวนี้ไม่จะต้องพูดกัน รู้ตัวว่าต้องร้องไห้
เสียน้ำตา
ที่นี่เป็นราชา
ราชาโลหะ
ที่นี่เป็นบอกรัก ไม่มีไม่ไม่ไม่มีใจ รับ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  เพลงอินเดียอินเดียอินเดีย รำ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 
โอ้ยบ้า
ลองเองลองเองก็หยุดก่อนก่อนหยุดก่อนเราก็
บิ๊กก็พูดได้แค่ในใจอะ
นั่งกินดิโอ้ไม่เมา
ยิ่งทรมาน